เทศบาลทำงาน อย่างเงี้ยเนาะประเทศชาติมันเจริญ ปล่อยทิ้งงานไว้ ไม่เร่งทำให้เสร็จ งานกำหนดเสร็จตั้งแต่มกราอันนี้เดือนอะไรแล้วมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาจะเข้ามิถุนาแล้ว หมดสัญญาไปตั้ง5 เดือนแล้ว4 เดือนแล้ว ยังไม่ทำให้เสร็จปล่อยทิ้งไว้เด็กนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนครูเอ๋ยจะมาโรงเรียนก็ลำบากขอให้ท่านมาดูหน่อย เทศบาลนาเฉลียง ทำงานและทิ้งปล่อยให้ผู้ปกครองเด็กเรียนเด็กนักเรียนครู เข้าออกลำบากงาน เริ่มทำตั้งแต่ 20 กันยาถึงวันที่ 7 มกราคม 66 ปัจจุบันนี้ยังไม่ทำอะไรถึงไหนเลยทำถนนหนทางคาไว้ขุดร่องคาไว้ นักเรียนในผู้ปกครองเด็กจะเข้ามาเรียนก็ลำบากฝนตกก็ยิ่งลำบากใหญ่ ทำไว้แค่นี้เองไม่เร่งทำให้เสร็จ ไม่เห็นใจเด็กนักเรียนไม่เห็นใจครูไม่เห็นใจผู้ปกครองเด็กที่มาเข้าส่งนักเรียน เด็กนักเรียนก็ตก 400-500 คนก็ลำบาก
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านชุมชน 6 เขตเทศบาลตำบลนาเฉลียง อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ว่าได้รับความเดือดร้อนในการใช้ถนน บริเวณหน้าโรงเรียนโชติวิทยา มีระยะทางยาวรวม 119 เมตร เนื่องจากเป็นช่วงเปิดเทอมและเข้าสู่หน้าฝนทำให้ถนนเส้นดังกล่าวกลายเป็นดินโคลน มีน้ำขัง ทำให้ชาวบ้านและรถรับส่งนักเรียน ที่เดินทางเข้าออกยากลำบากเป็นอันตราย ซึ่งที่ผ่านมาได้ร้องไปยังสำนักงานเทศบาลตำบลนาเฉลียง โดยมีเจ้าหน้าที่ลงมาสำรวจแต่ก็เงียบหายไป จนถึงขณะนี้โครงการได้หมดสัญญาลง แต่การดำเนินงานยังไม่ถึง 50% จนสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน สำหรับโครงการดังกล่าว ชื่อโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมวางท่อระบายน้ำถนนนาเฉลียงพัฒนาชุมชน 6 มีพื้นที่คสล.รวมไม่น้อยกว่า 461 ตารางเมตร ระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน 2565 สิ้นสุดสัญญาในวันที่ 17 มกราคม 2566 ใช้งบประมาณ 645,700 บาท ผู้รับจ้างบริษัทอิงคกินัน 2019 จำกัด โดยมีนายอนุกูลฮองกูล เป็นผู้ควบคุมงาน และสัญญาการจ้างได้หมดลงไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ทำให้การดำเนินงานยิ่งล่าช้า สร้างความเดือดร้อน จึงอยากเรียกร้องให้หน่วยงานที่มีหน้าที่มาตรวจสอบที่ไปที่มาของโครงการดังกล่าว